ของเล่นของน้องกานต์ ผมชื่อเอกครับ เรื่องที่ผมจะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายบ้านใหม่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น อยู่แถวชานเมือง ปลูกบนที่ดินเก่าที่เขาบอกว่าเคยเป็นสวนผลไม้มาก่อน ผมกับภรรยาซื้อบ้านนี้มาเพราะราคามันถูกมากกว่าที่อื่น ถูกจนรู้สึกแปลกใจ แต่ตอนนั้นผมไม่คิดอะไรเลยครับ เพราะบ้านมันดูดี สะอาด โล่ง แล้วผมก็คิดแค่ว่า อยากให้น้องกานต์ ลูกสาววัย 5 ขวบของผม มีพื้นที่วิ่งเล่นกว้างๆ วันแรกที่ย้ายเข้าไป น้องกานต์ดีใจมาก เธอวิ่งขึ้นวิ่งลงบันได หัวเราะคิกคักตลอดเวลา จนผมกับภรรยาอดยิ้มตามไม่ได้ บ้านมันดูมีชีวิตชีวาขึ้น เพราะเสียงหัวเราะของเด็กคนนี้แหละ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้นครับ คืนหนึ่งประมาณ 5 ทุ่ม ผมตื่นมาจะเข้าห้องน้ำ ผ่านห้องของลูก เห็นไฟในห้องยังเปิดอยู่ ผมเลยเปิดประตูเข้าไปดูเบาๆ กลัวปลุกลูกตื่น แต่สิ่งที่เห็นคือ น้องกานต์นั่งอยู่บนพื้นคนเดียว ตรงหน้าเธอมีตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวหนึ่ง หัวตุ๊กตาเอียงนิดๆ ผมยาว ปรกหน้า ใส่ชุดสีชมพูซีดๆ ผมจำได้ว่าเราไม่เคยซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้ลูกเลย ผมถามลูกว่า กานต์ เอาตุ๊กตามาจากไหนลูก ลูกเงยหน้ามามอง แล้วยิ้ม ยิ้มแบบเด็กๆ ที่ไม่รู้ว่าพูดอะไรผิด พี่ให้มาค่ะพ่อ ผมขมวดคิ้ว พี่ไหนลูก พี่คนในห้อง เขาอยู่ตรงนี้กับกานต์ไง เธอพูดพลางชี้ไปข้างๆ ตัวตุ๊กตาที่ไม่มีใครอยู่เลย ตอนนั้นผมรู้สึกหนาวๆ ขึ้นมาทันที แต่ก็คิดในใจว่าอาจจะเป็นเพื่อนในจินตนาการของเด็กก็ได้ ผมเลยบอกแค่ ดึกแล้ว นอนเถอะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ผมหยิบตุ๊กตาตัวนั้นไปวางไว้บนชั้น แล้วปิดไฟให้ แต่ก่อนออกจากห้อง ผมได้ยินเสียงเบาๆ ลอยตามหลังมา พ่อ อย่าเอาพี่เขาไปนะ กานต์เหงา เสียงพูดของลูกเบาจริงๆ ครับ แต่มันทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ ผมหันกลับไปมองอีกที ตุ๊กตาตัวนั้นหันหน้ามาทางผม ทั้งที่เมื่อกี้ผมจำได้ว่ามันหันไปทางอื่น คืนนั้นผมแทบนอนไม่หลับเลยครับ แต่พอรุ่งเช้า ผมก็เห็นน้องกานต์นั่งเล่นอยู่กับตุ๊กตาตัวนั้นอีก เธอพูดกับมันเหมือนคุยกับคนจริงๆ หัวเราะบ้าง เงียบบ้าง เหมือนกำลังฟังใครพูดตอบกลับมา ภรรยาผมก็เห็นเหมือนกัน เธอเลยถามว่า การจ๊ะ ตุ๊กตาตัวนี้หนูได้มาจากไหนลูก น้องการตอบเหมือนเดิมว่า พี่เขาให้มาค่ะ พี่อยู่ในห้องนี้ตั้งแต่ก่อนเรามาอยู่แล้ว ตอนนั้นผมกับเมียมองหน้ากัน แล้วหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ในใจมันเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว พอถึงกลางดึกของอีกวัน ผมตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงหัวเราะเด็กดังมาจากห้องของลูก เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงน้องการคนเดียว มันมีเสียงเด็กอีกคนแทรกอยู่ด้วย เสียงแหลมกว่า ฟังดูเหมือนเด็กผู้หญิงอายุไล่เลี่ยกัน ผมเปิดประตูเข้าไปดู เห็นน้องการนั่งคุยอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า พูดคุย ยิ้ม หัวเราะเบาๆ เหมือนกำลังฟังใครเล่านิทานอยู่ ผมถาม การคุยกับใครลูก ลูกเงียบไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า พ่อ พี่เขาอยู่ในนี้ เธอชี้ไปที่ตู้เสื้อผ้าครับ ตอนนั้นผมยืนแข็งเลย เหมือนเลือดในตัวหยุดไหล ผมกลั้นใจเดินไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออก แต่ในนั้นมีแค่ตุ๊กตาตัวเดิมที่วางอยู่ข้างใน ใบหน้าเหมือนยิ้มมุมปาก ผมมันตกมาปลกตาเล็กน้อย และมีกลิ่นแปลกๆลอยออกมา กลิ่นอับๆเหมือนของเก่าที่เก็บไว้นาน ผมรีบปิดตู้แล้วอุ้มลูกไปนอนห้องผมทันที คืนนั้นทั้งคืน ผมได้ยินเสียงเคาะเบาๆ มาจากห้องลูกเป็นระยะ เสียงเหมือนเด็กเอาของแข็งเคาะประตูทีละจังหวะ เว้นจังหวะหายใจ ก๊อก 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 ผมทนไม่ไหวแล้วครับ พรุ่งนี้ผมต้องหาคำตอบให้ได้ว่าตุ๊กตานั่นมันมาจากไหนกันแน่ แล้วสิ่งที่ผมไปเจอวันรุ่งขึ้น มันทำให้ผมรู้เลยครับว่า ของเล่นบางอย่างมันไม่ได้ถูกสร้างมาให้เด็กได้เล่น รุ่งเช้าวันนั้น ผมตั้งใจว่าจะพาน้องการไปโรงเรียนตามปกติ แต่ระหว่างที่ลูกกินข้าว เธอกลับพูดขึ้นมาเฉยๆว่า พ่อ ที่เขาบอกว่าไม่อยากให้หนูไปโรงเรียนวันนี้ ผมถามกลับไปว่าพี่ไหนลูก เธอชี้ไปที่ตุ๊กตาอีกแล้วครับ ตัวเดิม ชุดเดิม ท่าทางเดิม แต่ผมสังเกตเห็นบางอย่างเปลี่ยนไปเล็กน้อย คือข้อมือของตุ๊กตามีรอยเหมือนถูกข่วนเป็นทางยาว ผมแน่ใจว่ามันไม่เคยมีรอยนั้นมาก่อน หลังจากส่งลูกไปโรงเรียน ผมกับเมียเลยเริ่มคุยกันจริงจัง ผมถามว่าเราซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้ลูกตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ เมียผมขมวดคิ้ว แล้วตอบว่าไม่เคยซื้อนะ พี่ต่างหากไปซื้อไว้ก่อนบ้านหลังนี้หรอ ผมส่ายหัว ไม่มีใครจำได้ว่ามันมาจากไหน ตอนนั้นผมเริ่มคิดว่าหรือมันอาจจะติดมากับบ้าน เพราะก่อนย้ายเข้ามา เราแค่จ้างทีมทำความสะอาด ไม่ได้รื้อดูทุกซอกทุกมุมเลย วันนั้นผมเลยกลับไปดูห้องลูกอีกครั้ง เปิดตู้เสื้อผ้าที่น้องการบอกว่าพี่อยู่ในนั้น ด้านในสุดของตู้มีช่องไม้เล็กๆ คล้ายประตูซ่อน พอแง้มออกได้ ข้างในมีของเก่าอยู่หลายอย่าง ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งที่ขาดครึ่ง รองเท้าผ้าใบเด็ก กล่องดนตรีที่พังไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็รูปถ่ายเก่าๆ ใบหนึ่ง รูปนั้นเป็นรูปเด็กผู้หญิงอายุราวๆ 5 ขวบ ผมจำได้ทันที เพราะหน้าของเธอเหมือนตุ๊กตาตัวที่ลูกเล่นอยู่แทบจะทุกอย่าง ทรงผมแบบเดียวกัน ชุดเหมือนกัน สีชมพูซีดที่ผมเห็นเมื่อคืน ด้านหลังรูปมีตัวอักษรเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า หนูพาย 2560 ผมรู้สึกหนาววาบขึ้นมาทันที คืนนั้นหลังจากน้องกานต์นอน ผมกับเมียนั่งคุยกันในห้อง เธอเล่าให้ฟังว่าตอนย้ายเข้ามาใหม่ๆ เธอเคยได้ยินเสียงหัวเราะเด็กตอนกลางวัน ตอนที่อยู่บ้านคนเดียวด้วยซ้ำ แต่คิดว่าอาจจะเป็นเสียงจากบ้านข้างๆ ผมเลยตัดสินใจโทรถามเจ้าของบ้านคนเก่าที่ขายให้เรา ผู้หญิงคนนั้นเสียงแหบแห้ง พอผมพูดชื่อที่อยู่ เธอเงียบไปนาน ก่อนตอบว่า บ้านหลังนั้นเหรอคะ อยู่กันได้เหรอคะ ผมถามกลับทันทีว่าหมายความว่ายังไงครับ เธอถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดว่า ก่อนจะขาย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตายอยู่ในบ้านค่ะ ชื่อหนูพาย เขาเป็นลูกของเจ้าของบ้านรุ่นก่อนหน้า ตายตอนอายุ 5 ขวบ ในห้องเด็กนั่นแหละ เสียงเธอสั่น จนผมรู้เลยว่าเรื่องมันไม่ธรรมดา ผมถามว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เธอตอบว่า ไม่มีใครรู้แน่ชัดค่ะ รู้แค่ว่าตอนนั้นเด็กอยู่ในห้องคนเดียวกับตุ๊กตา แล้วแม่เขาได้ยินเสียงกล่องดนตรีดังทั้งคืน พอเช้ามาเด็กก็ไม่หายใจแล้ว ผมวางสายแล้วนิ่งไปนานมากครับ เมียผมร้องไห้เลยตอนนั้น เธอพูดแค่ว่า เราจะทำยังไงกับตุ๊กตานั่นดี ผมบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเอาไปเผาทิ้ง แต่คืนนั้นมันไม่ยอมให้เราทำแบบนั้น ประมาณตี 2 ผมได้ยินเสียงกล่องดนตรีดังมาจากห้องของลูก เป็นเสียงเพลงที่แผ่วเบาแต่หลอนจับใจ ทำนองช้าๆ เสียงเหมือนจะเพี้ยน ผมรีบวิ่งไปเปิดประตูห้อง เห็นน้องกานต์นั่งอยู่กลางห้อง มือถือตุ๊กตาตัวนั้นแน่น เธอมองมาทางผมด้วยสีหน้าที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน หน้าตาเธอเรียบเฉย แต่ดวงตาเหมือนไม่ใช่ของเด็กคนเดิม เธอพูดขึ้นว่า พ่อ ทำไมพ่อจะเอาพี่พายไปเผา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลูกผมเลยครับ มันสูงกว่า แหลมกว่า เหมือนมีเสียงของเด็กอีกคนพูดแทรกออกมาพร้อมกัน ผมขนลุกทั้งตัว รีบวิ่งเข้าไปแย่งตุ๊กตาออกจากมือเธอ แต่พอจับได้ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันอุ่นเหมือนของมีชีวิต แล้วอยู่ๆ ก็มีเสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นในห้องสองเสียงพร้อมกัน ฮ่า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  เสียงนั้นดังอยู่รอบห้อง เหมือนจากมาจากทุกมุมพร้อมกัน น้องกานต์เริ่มร้องไห้ บอกว่าอย่าให้พี่ไป พี่จะอยู่กับกานต์ ผมอุ้มลูกออกจากห้องทันที ปิดประตูเสียงดัง แล้วคืนทั้งคืน เราได้ยินเสียงกล่องดนตรีหมุนอยู่ข้างในห้องไม่หยุดเลยครับ เช้าขึ้นมา ผมเปิดประตูห้องลูกอีกครั้ง ตุ๊กตาตัวนั้นหายไป แต่ที่พื้นมีรอยเท้าเล็กๆ เต็มไปหมด เหมือนเด็กเดินเล่นอยู่ทั้งคืน ทั้งที่น้องกานต์ไม่อยู่ในห้องนั้นเลย เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นผมถึงรู้ครับว่า ผีเด็กคนนั้นมันไม่ได้อยากอยู่ในตุ๊กตาอีกแล้ว มันอยากได้ร่างใหม่แทน หลังจากวันนั้น บ้านเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ ภรรยาผมเริ่มไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว เธอได้ยินเสียงเด็กวิ่งอยู่บนชั้นสองทั้งที่ไม่มีใคร ของในห้องน้องกานต์ถูกย้ายที่บ่อยมาก บางวันประตูห้องเปิดเอง ทั้งที่เราล็อกแน่นแล้ว และที่แปลกที่สุด ตั้งแต่ตุ๊กตาหายไป น้องกานต์เริ่มเงียบ เธอไม่พูด ไม่หัวเราะ ไม่เล่นของเล่นชิ้นอื่นเลย แต่ชอบนั่งอยู่มุมห้อง จ้องไปทางเดิมเสมอ มุมที่เคยวางตุ๊กตาไว้ เวลาถามว่าลูกมองอะไร เธอจะตอบเบาๆว่า พี่พายมาหา คืนหนึ่ง ผมฝันครับ ฝันเหมือนจริงมาก จนรู้สึกถึงกลิ่นอับของห้องเด็กในด้านนั้น ในฝันผมเดินเข้าไปในห้องของลูก แต่ห้องมันมืดสนิท เหมือนหลอดไฟดับหมด มีแค่แสงจันทร์ส่องลอดผ้าม่านเข้ามา ผมเห็นตุ๊กตาตัวนั้นนั่งอยู่ตรงกลางห้อง แต่หน้ามันถูกเผาไปครึ่งหนึ่ง เหมือนผ่านไฟมา และข้างๆ มันมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ยืนหันหลังอยู่ ผมพยายามเรียก กานต์เหรอลูก แต่เด็กคนนั้นค่อยๆ หันหน้ากลับมา หน้าเธอขาวซีด ปากแหว่ง เล็กน้อย ดวงตาข้างหนึ่งเว้าเหมือนถูกเผา เธอยิ้มให้ผม แล้วยื่นมือมาข้างหน้า เสียงเด็กพูดแผ่วเบาว่า หนูหนาว ช่วยหนูด้วย ผมตกใจมาก รีบถอยหลัง แล้วทันใดนั้นเอง กล่องดนตรีที่พื้นก็เริ่มหมุนขึ้นเอง ทำนองเพลงเดิมดังขึ้น แต่รอบนี้มันเร็วขึ้นกว่าทุกครั้ง จนเพี้ยน และเสียงเด็กอีกหลายคนหัวเราะประสานกันรอบห้อง ฮ่าฮ่าฮ่า พาหนูไปเล่นด้วยสิ ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว นาฬิกาข้างเตียงบอกเวลาตี 3 เป๊ะ และตอนนั้นเอง ผมได้ยินเสียงกล่องดนตรีของจริงดังขึ้นมาจากห้องลูก ผมวิ่งไปเปิดประตูอย่างเร็ว ห้องลูกมืดสนิท แต่มีแสงจากดวงจันทร์ลอดเข้ามาพอดี ผมเห็นกล่องดนตรีวางอยู่บนพื้น ทั้งที่ผมจำได้ว่ากล่องนั้นผมเอาไปไว้ในตู้เก็บของชั้นล่าง บนฝาของกล่องมีรอยนิ้วมือเล็กๆ เต็มไปหมด เหมือนเด็กจับไว้แน่น น้องกานต์นั่งอยู่ตรงนั้น เธอหันมาช้าๆ ดวงตาข้างหนึ่ง แดงก่ำ เหมือนคนนอนไม่หลับมาหลายคืน ผมถาม ลูก ทำไมไม่นอน เธอยิ้ม แล้วพูดว่า พี่พายบอกว่า หนูกำลังจะได้อยู่ด้วยกันแล้ว หลังจากวันนั้น อาการลูกผมแปลกขึ้นทุกวัน บางวันเธอพูดคนเดียวทั้งเช้า บางวันเธอหัวเราะแล้วพูดคำที่ผมกับเมียไม่เคยสอน เช่น เวลาเจ็บต้องไม่ร้องนะ เดี๋ยวแม่จะว่า อย่าเปิดประตูนะ เดี๋ยวไฟจะมา คำพูดพวกนั้นฟังดูไม่ใช่ของเด็กอายุ 5 ขวบเลยครับ ผมเลยเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับหนูพาย ผมไปถามเพื่อนบ้านแถวนั้น คุณยายคนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามบ้านเราจำได้แม่นเลย พอผมเอ่ยชื่อหนูพาย ปากยายก็สั่นทันที ยายบอกว่า อย่าไปพูดชื่อเด็กคนนั้นเลยลูก เขาตายทรมานมาก ยายเล่าว่า สมัยก่อนบ้านหลังนี้มีครอบครัวหนึ่งอยู่กัน3 คน พ่อแม่แล้วก็ลูกสาวชื่อพาย แม่ของพายเป็นคนซึมเศร้า ชอบขังลูกไว้ในห้องเด็ก เพราะบอกว่าลูกชอบพูดคนเดียว แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ จนวันหนึ่งมีเสียงร้องไห้ดังมาจากในบ้าน ชาวบ้านเข้ามาดู ก็พบว่าเด็กน้อยเสียชีวิตอยู่ในห้องนั้น ตุ๊กตาที่เธอรักที่สุดถูกไฟไหม้ครึ่งตัวจากเทียนที่วางไว้เล่นข้างๆ หลังจากนั้นแม่ของเด็กก็หายตัวไป ไม่มีใครเจออีกเลย ผมฟังแล้วขนลุกไปทั้งตัว แล้วสิ่งที่ทำให้ผมแทบล้มทั้งยืนก็คือ ยายพูดว่าเด็กคนนั้นเกิดวันที่ 14 มิถุนายน วันที่ 14 มิถุนายน คือวันเกิดของน้องกานต์ครับ คืนนั้นผมไม่กล้านอนเลย ผมนั่งเฝ้าลูกอยู่ข้างเตียง ประมาณตี 2ผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้องลูก ทั้งที่ลูกนอนอยู่กับผมตรงนี้ เสียงนั้นเบาแต่มั่นคงมาก เหมือนเท้าเล็กๆ เดินลากไปตามพื้นไม้ ผมพยายามไม่ขยับ แต่หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด แล้วมีเสียงเด็กกระซิบเบาๆ ใกล้หูผม พ่อ อย่าแย่งหนูไปจากกานต์นะ ผมหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเลยครับ แต่ตรงหน้าประตูห้อง ผมเห็นเงาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ยืนอยู่ เธอไม่ขยับ แต่เงานั้นไม่มีตัวตนให้เห็นในแสงจันทร์เลย คอป คอป เสียงพ่อพูดเบาๆ คืนนั้นผมรู้เลยครับ ว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านมันไม่ใช่แค่ผีธรรมดา มันเหมือนวิญญาณของเด็กที่ยังผูกพันกับอะไรบางอย่างมาก จนไม่ยอมไปไหน และผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะต่อให้ผมเผาหนีหรือหนีไปจากบ้านนั้น ผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันตามไปได้ทุกที่แล้ว คืนนั้นผมตื่นขึ้นมาตอนประมาณตี 2เพราะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กเล็ก ดังมาจากห้องของกานต์ เสียงหัวเราะนั้นแผ่วเบา เหมือนมีคนกำลังเล่นซ่อนหาอยู่ในห้อง ผมรีบลุกขึ้น เปิดประตูเข้าไปดู แต่ในห้องกลับเงียบกริบ มีเพียงตุ๊กตาเด็กตัวนั้นที่วางอยู่ตรงปลายเตียง ตากลมโตของมันหันมามองทางผมพอดี ผมยืนอยู่นิ่ง ๆ อยู่พักหนึ่ง จนรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แล้วก็ค่อยๆ เดินไปห่มผ้าให้น้องกานต์ เห็นลูกหลับสนิทอยู่ข้างตุ๊กตาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนที่ผมจะปิดไฟ ผมสาบานได้เลยว่า เห็นมุมปากของตุ๊กตานั่น ยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย เช้าวันต่อมา ผมถามกานต์เบาๆ เมื่อคืนหนูเล่นกับใครลูก ทำไมพ่อได้ยินเสียงหัวเราะ กานต์ตอบยิ้ม พร้อมกอดตุ๊กตาแน่น หนูเล่นกับพี่มิ้นไง พี่มิ้นบอกว่าหนูไม่ต้องกลัว พี่จะอยู่กับหนูตลอดเลย ผมงง เพราะบ้านนี้ไม่มีใครชื่อมิ้น แล้วผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อตัวนี้มาก่อนเลย พอถามต่อ กานต์กลับทำหน้าเฉยๆ แล้วพูดว่าพี่มิ้นอยู่ในตุ๊กตานี่ไง จากวันนั้นบ้านเริ่มมีเสียงแปลกๆ ตอนกลางคืน เสียงเท้าเด็กวิ่งเล่น เสียงของตก แต่พอเดินไปดูก็ไม่มีอะไร ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์พวกนี้ ตุ๊กตาตัวนั้นมักจะขยับตำแหน่งไปในที่ที่ไม่ควรอยู่เสมอ จนคืนหนึ่ง ผมฝันเห็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดนอนสีขาว ผมยาวปิดหน้า เธอยืนอยู่ปลายเตียงผม แล้วพูดด้วยเสียงเบาๆ ว่า หนูเหงา อยากเล่นกับน้องกานต์ ทาเธอหลังจากคืนนั้น ผมสะดุ้งตื่นพร้อมเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันเอง ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันแค่ฝัน แต่ในใจกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ฝัน เพราะที่ปลายเตียง ตุ๊กตาตัวนั้นถูกวางไว้ตรงจุดเดียวกับที่เด็กผู้หญิงในฝันยืนอยู่ ผมรีบเอามันไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ ปิดประตูล็อกแน่น แล้วเอากุญแจใส่กระเป๋าเสื้อไว้ตลอดทั้งวัน แต่ตอนเย็นกลับบ้านมา ตุ๊กตานั่นไปอยู่บนโซฟาหน้าทีวี นั่งพิงหมอน เหมือนมีใครเอามาจัดไว้ให้ ผมถามเมียว่าเอามาไว้ตรงนี้เหรอ เธอส่ายหน้าแล้วบอกว่าฉันไม่ได้แตะเลยนะ คืนนั้นผมพยายามไม่สนใจเสียงอะไรก็ตาม แต่พอตกดึก กานต์ลุกขึ้นมาจากเตียง เดินไปที่มุมห้อง แล้วพูดคุยกับอากาศ ผมได้ยินลูกพูดเบาๆ ว่า พี่มิ้น หนูคิดถึง หนูอยากไปเล่นบ้านพี่ ผมขนลุกซู่ รีบลุกไปอุ้มลูกกลับมานอน แต่ระหว่างที่อุ้ม ผมได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นน้ำอบไทยจางๆ เหมือนกลิ่นของเด็กที่เพิ่งอาบน้ำ แล้วผมก็เห็นเงาเล็กๆ วิ่งผ่านตรงประตูห้อง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย วันรุ่งขึ้น ผมตัดสินใจถามยายที่ขายตุ๊กตาตัวนั้นว่า ตุ๊กตานี่มาจากไหนครับ ยายแก่คนนั้นเงียบไปนานก่อนพูดเบาๆ ว่า ของเล่นของหลานยาย หลานชื่อมิ้น เขาตายตอนอายุ 6 ขวบ วันนั้นไฟไหม้บ้าน ยายเก็บได้แค่ตุ๊กตานี่ ไม่คิดว่ามันจะตามออกมาด้วย ผมฟังแล้วรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ยายพูดต่อว่า เด็กคนนั้นรักตุ๊กตานี่มาก ยายวางไว้ให้คนซื้อ เพราะอยากให้มันได้มีบ้านใหม่ แต่ถ้าเด็กคนใหม่ผูกพันกับมันมากเกินไป วิญญาณหลานยายจะมาหา คืนนั้นผมตั้งใจจะทิ้งตุ๊กตานั่น แต่กานต์กลับร้องไห้ พูดว่า พ่ออย่าทิ้งพี่มิ้น พี่มิ้นจะโกรธ พี่มิ้นบอกว่าอยากพาหนูไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของเขา ผมใจสั่นไปหมด มองลูกที่พูดด้วยแววตาเหมือนโดนสะกด แล้วทันใดนั้น เสียงหัวเราะของเด็กเล็กก็ดังขึ้นจากในห้องเก็บของ ทั้งที่ผมล็อกประตูไว้แน่นมาก อยากให้ผมต่อจากตรงนี้ไหมคะ ตอนต่อไปจะเป็นช่วงที่พี่มิ้นเริ่มแสดงตัวชัดเจนมากขึ้น ทั้งทางร่างกายและในความฝันของลูก จนผมต้องเริ่มทำทุกวิถีทาง เพื่อแยกลูกออกจากวิญญาณเด็กคนนั้น หลังจากคืนที่ได้ยินเสียงหัวเราะ ผมเริ่มนอนไม่หลับเลย ทุกคืนเหมือนมีใครบางคนเดินไปมาในบ้าน เสียงฝีเท้าเบาๆ เหมือนเท้าเล็กๆ เดินอยู่บนพื้นไม้ แล้วก็หยุดตรงหน้าห้องกานต์ทุกครั้ง ก่อนที่ประตูจะขยับเองเบาๆ คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจแอบดูผ่านช่องประตู เห็นน้องกานต์นั่งอยู่บนพื้นห้อง หันหลังให้ผม พูดอะไรบางอย่าง เหมือนคุยกับใคร ผมก้มลงมองต่ำไปที่พื้น แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น มีเท้าเด็กอีกคู่ นั่งอยู่ตรงข้ามกานต์ ผิวขาวซีดจนเห็นเส้นเลือด ฝาเรื่อๆ เหมือนร่างที่ไม่ควรอยู่บนโลกนี้ ผมเปิดประตูพรวดเข้าไปทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือแค่ตุ๊กตาเด็กนั่งตรงตำแหน่งที่เงาเด็กอยู่เมื่อครู่ ผมพยายามปลอบลูก กานต์ร้องไห้แล้วบอกว่า พ่อทำพี่มิ้นหาย พี่มิ้นบอกว่า ถ้าพ่อไม่ให้หนูอยู่ด้วย หนูจะต้องไปหาพี่เอง หลังจากนั้นทุกอย่างในบ้านเริ่มผิดปกติ เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงร้องไห้ ตุ๊กตาขยับหัวเองช้าๆ ตอนผมหันไปมอง บางคืนผมเห็นรอยเท้าเด็กเปื้อนดิน เดินยาวมาจากระเบียงถึงปลายเตียงกานต์ และทุกเช้า ตุ๊กตาจะวางอยู่ข้างตัวลูกเสมอ ไม่ว่าผมจะเอาไปไว้ที่ไหนก็ตาม คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในห้องลูก ภาพที่ได้ทำให้ผมแทบขว้างกล้องทิ้ง เวลาประมาณตี 2 กานต์ลุกขึ้นจากเตียง ยื่นมือไปข้างหน้า แล้วตุ๊กตาที่อยู่ปลายเตียงขยับขึ้นมายืนเองช้าๆ มันจับมือลูกผมไว้ แล้วพากันเดินออกจากห้องไปทางระเบียง ผมวิ่งไปเปิดประตูตอนนั้นเลย กานต์ยืนอยู่ตรงระเบียง มองออกไปในความมืด พอผมเรียกลูก เสียงเด็กอีกเสียงก็ดังขึ้นข้างหูผม เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน อย่าแยกหนูออกจากน้อง หนูเหงา ผมหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ แต่ได้กลิ่นน้ำอบแรงมาก เหมือนเพิ่งผ่านร่างใครบางคนไป หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมพาลูกไปอยู่บ้านแม่พักหนึ่ง บ้านหลังนั้นเริ่มเย็นชืด ไม่มีนก ไม่มีแมลง ไม่มีเสียงอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่ก่อนจะย้ายออก ผมกลับไปเก็บของครั้งสุดท้าย แล้วเห็นบางอย่างที่ทำให้ผมต้องยืนนิ่งอยู่นาน ในห้องกานต์มีรูปวาดใหม่ติดอยู่บนผนัง เป็นรูปเด็กสองคนจับมือกันยิ้มอยู่กลางสวน และข้างล่างรูปนั้นเขียนด้วยลายมือเล็กๆว่า พี่มินกับน้องกานต์จะอยู่ด้วยกันตลอดไป หลังจากที่เห็นรูปวาดใบนั้น ผมรู้เลยว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบ ผมเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กชื่อมินที่ยายคนนั้นพูดถึง จนในที่สุดก็เจอข่าวเก่าเมื่อ 10 ปีก่อน เด็กหญิงอายุ 6 ขวบ ชื่อมินตรา เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้บ้าน พร้อมกับตุ๊กตาตัวโปรด ภาพในข่าวคือหน้าตาเดียวกันกับเด็กในฝันของผมไม่มีผิด ผมเอาข่าวนั้นไปให้หลวงพ่อที่วัดดู ท่านนิ่งอยู่พักหนึ่งก่อนพูดว่า ดวงวิญญาณเด็กบางดวง ถ้าเขาตายพร้อมสิ่งที่เขารักมาก เขาจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย แล้วจะยึดติดกับของสิ่งนั้น ตุ๊กตานั่นไม่ใช่แค่ของเล่นอีกต่อไปแล้ว มันคือบ้านของวิญญาณเด็ก หลวงพ่อให้ผมทำพิธีคืนวิญญาณ เอาตุ๊กตาไปวางไว้ที่วัด แล้วสวดส่งไปให้พ้นทุกข์ ผมทำตามทุกขั้นตอน แต่พอถึงวันจริง กานต์กลับร้องไห้ไม่หยุด พูดว่า พ่อจะเผาพี่มินไม่ได้ ถ้าพ่อทำ พี่มินจะพาหนูไปก่อน คำพูดนั้นทำให้หลวงพ่อถึงกับชะงัก ท่านบอกผมให้ตั้งสติ แล้วเริ่มสวดต่อไป ตอนที่ไฟเริ่มลุกที่กองไม้ซึ่งวางตุ๊กตาไว้ เสียงกานต์กรีดร้องขึ้นสุดเสียง บ้านทั้งหลังสะเทือน เหมือนมีลมแรงพัดผ่านเข้ามาในโบสถ์ เสียงเด็กร้องไห้ดังไปทั่ว ท่านหลวงพ่อยังคงสวด แต่เสียงนั้นยิ่งใกล้ ใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหูผม แล้วจู่ๆ กานต์ก็ล้มลงหมดสติ ผมรีบอุ้มลูกกลับบ้าน หลังจากวันนั้น กานต์เริ่มไม่พูด ไม่เล่น ไม่หัวเราะอีกเลย บางคืนผมได้ยินเสียงลูกพูดในห้องเบาๆ เหมือนคุยกับใคร พี่มิน หนูคิดถึงนะ แต่พ่อไม่ให้เจอแล้ว ผมเปิดประตูเข้าไป ลูกผมหันมาช้าๆ แล้วพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของลูกผม ก็หนูบอกแล้วว่าหนูจะพาน้องไปอยู่ด้วย ร่างของลูกสั่นทั้งตัว ตาเบิกโพลงก่อนจะหัวเราะเสียงแหลมสูง ตุ๊กตาที่ผมเห็นเผาไปกับตา ตอนนั้นมันนั่งอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งในห้อง ผมวิ่งไปคว้ามันออกมาเผาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ไหม้ หลวงพ่อบอกทีหลังว่า วิญญาณของมินยึดติดกับเด็กกานต์แล้ว ตอนนี้ถ้าจะปล่อยให้หลุดต้องทำพิธีแยกจิต ซึ่งเสี่ยงมาก เพราะถ้าวิญญาณเด็กแรงเกินไป มันอาจดึงกานต์ไปด้วย ผมตัดสินใจทำพิธีนั้นในวันพระ คืนนั้นทั้งวัดมืดสนิท มีแค่เทียนกับเสียงสวด ผมนั่งกอดลูกไว้แน่น กานต์ตัวเย็นชืด ทันใดนั้นเสียงเด็กร้องไห้ดังขึ้นรอบๆตัวผม เหมือนมีหลายคน แต่เสียงหนึ่งดังที่สุดคือเสียงของพี่มิน พ่อใจร้าย หนูแค่เหงา หนูแค่ไม่อยากอยู่คนเดียว เสียงนั้นแผ่วลงพร้อมกับลมเย็นวาบพัดผ่าน เทียนดับหมด เงาของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ปรากฏตรงหน้าผม ยื่นมือจะจับกานต์ แต่หลวงพ่อสวดแรงขึ้น จนเงานั้นเริ่มสั่นแล้วหายไปในอากาศ หลังพิธีกานต์ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่พูดอะไรเลยเป็นอาทิตย์ จนวันหนึ่ง เธอวาดรูปให้ผม เป็นรูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยิ้มอยู่ใต้ต้นไม้ ข้างๆ เขียนว่า พี่มินไปอยู่บนฟ้าแล้ว หนูไม่เหงาแล้วนะ ผมยิ้มทั้งน้ำตา แต่ทุกค่ำคืน ผมยังคงได้กลิ่นน้ำอบจางๆ ลอยมาจากห้องลูกเสมอ เหมือนพี่มินแวะมาดูว่าน้องกานต์ยังยิ้มได้อยู่หรือเปล่า หลังจากพิธีแยกจิตผ่านไปแล้ว วันรุ่งขึ้น ผมเห็นน้องกานต์ตื่นเช้าขึ้นด้วยสีหน้าแจ่มใสผิดปกติ เธอเดินไปหยิบตุ๊กตาอื่นๆเล่น ไม่เอ่ยชื่อพี่มินอีก แต่ที่แปลกที่สุด บนโต๊ะหัวเตียงมีรูปวาดใหม่วางอยู่ เป็นรูปเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ ยิ้มแย้ม มีแดดสาดลงมาอบอุ่น ข้างล่างรูปเขียนด้วยลายมือเล็กๆของลูกผมว่า พี่มินไปอยู่บนฟ้าแล้ว หนูไม่เหงาแล้วนะ ผมอ่านแล้วน้ำตาคลอ รู้สึกทั้งโล่งใจและเสียใจไปพร้อมกัน ค่ำคืนนั้นผมนั่งเฝ้าลูกเหมือนทุกคืน แต่ครั้งนี้เงียบสนิท ไม่มีเสียงเท้าเด็ก ไม่มีเสียงกล่องดนตรี มีเพียงลมอ่อนพัดผ่านหน้าต่าง และกลิ่นน้ำอบจางๆ ที่เหมือนลอยมาจากความทรงจำ กานต์นอนหลับอย่างสงบ มือกุมตุ๊กตาอีกตัวแทนของเธอ ผมเอื้อมมือไปลูบหัวลูกอย่างระมัดระวัง แล้วกระซิบเบาๆ พี่มินไปแล้วจริงๆ หนูปลอดภัยแล้วนะ แต่ความรู้สึกหลอนยังคงอยู่ เหมือนบางส่วนของบ้านยังเก็บร่องรอยของเด็กคนนั้นไว้ ผมเคยเห็นเงาเล็กๆ ของเด็กหญิงผ่านหน้าต่างตอนกลางคืน บางครั้งได้กลิ่นน้ำอบอ่อนๆ หรือเสียงหัวเราะแผ่วเบาๆ ตอนผมเดินผ่านมุมห้อง แต่ไม่เหมือนก่อน ตอนนี้มันไม่ทำร้ายใคร เหมือนเด็กคนนั้นยอมไปอยู่โลกของตัวเองแล้ว และน้องกานต์เริ่มยิ้ม เล่น หัวเราะเป็นเด็กตัวเองอีกครั้ง สุดท้ายผมเรียนรู้ว่าวิญญาณเด็กบางคน แม้จะผูกพันกับสิ่งของหรือคน แต่ถ้าเรารักและปกป้องคนที่เขาผูกพันด้วยจริงๆ สุดท้ายก็สามารถปล่อยให้เขาไปได้ โดยไม่สูญเสียตัวตนของคนเป็น ผมนั่งมองลูกหลับสงบแล้วกระซิบเบาๆ พี่มินไปแล้ว แต่หนูยังอยู่กับพ่อเสมอ และนั่นคือคืนสุดท้ายที่บ้านเงียบสงบ แต่บางครั้งผมก็ยังได้กลิ่นน้ำอบจางๆ แผ่วเบาเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ยิ้มให้ หากคุณชอบเรื่องเล่าผี เรื่องลี้ลับ ก็สามารถกดติดตามช่องขนหัวลุก ที่จะมีเรื่องเล่าผีมาให้ฟังเรื่อยๆ